Well, and now I would like to proceed further to the highlight of today, which is the grand opening statement. And it is our honor today to have here together with us the Deputy Minister of Commerce, His Excellency Mr. Sinit Lertkrai, who will be giving us the opening remark.
เรียน ผู้ เข้าร่วมสัมมนา ท่านวิทยากร ผู้แทนหน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชน องค์กรระหว่างประเทศ รวมทั้งท่านผู้มีเกียรติ ที่เคารพทุกท่านครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติ เป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมากล่าวเปิดงานสัมมนา เวทีการค้า การพัฒนาระดับภูมิภาค ประจำปี 2021 จัดโดยสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้า และการพัฒนา ซึ่งจัดขึ้นผ่านระบบออนไลน์รูปแบบ Virtual Forum ครั้งนี้ ผมขอแสดงความยินดีกับคณะกรรมการ ผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่สถาบัน ระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนา หรือสถาบัน ITD เนื่องในโอกาสครบรอบ 20 ปีแห่งการก่อตั้ง และเปิดดำเนินการ ในฐานะที่ผมได้รับมอบหมายจากรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ให้กำกับดูแล การดำเนินงานของ ITD ผมตระหนักถึงความสำคัญของ ITD ในฐานะที่เป็นหน่วยงาน วิชาการสังกัด กระทรวงพาณิชย์ ที่มีบทบาทสำคัญด้าน การศึกษาวิจัย การฝึกอบรม และความร่วมมือระหว่างประเทศ ผมมีความตั้งใจ ใช้ประโยชน์จากศักยภาพ ของ ITD ให้เกิดประโยชน์ต่อการดำเนินงานของกระทรวงพาณิชย์ให้มากที่สุด เนื่องจาก ITD ได้ดำเนินงานมาแล้วเป็นระยะเวลา 20 ปี มีผลงานการศึกษา วิจัยด้านการค้าระหว่างประเทศและการพัฒนา รวมแล้วประมาณ100 เรื่อง มีเครือข่ายหน่วยงานด้านวิชาการทั้งในประเทศและต่างประเทศมากกว่า100 หน่วยงาน รวมทั้งมีศิษย์เก่า ทั้งชาวไทย และชาวต่างชาติที่เคยผ่านการเข้า ร่วมกิจกรรมฝึกอบรม ประชุม สัมมนากับ ITD มากกว่า 15,000 คน ผลงานที่ ITD สะสมมา 20 ปี ถือเป็นสินทรัพย์ที่มีคุณค่า และมีประโยชน์อย่างยิ่งต่อการพัฒนาภาคพาณิชย์ของไทย ทั้งมิติการนำองค์กรความรู้มาใช้ประกอบการกำหนดนโยบายการค้าระหว่างประเทศ การพัฒนาศักยภาพของบุคลากร การขับเคลื่อน แผนงานและโครงการต่างๆของกระทรวงพาณิชย์ที่ต้องอาศัยเครือข่ายภาควิชาการและองค์กรระหว่างประเทศมาร่วมคิดร่วมทำ ผมคิดว่าจุดเด่นที่สำคัญของ ITD คือการเป็นองค์กรด้านวิชาการที่มุ่งเน้นการขับเคลื่อนการค้าระหว่างประเทศเป็นเครื่องมือสู่การพัฒนา มุ่งผลประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ ผลการดำเนินงานภายใต้หลักคิดตามที่กล่าวมาข้างต้น ส่งผลให้ ITD ได้รับความไว้วางใจ และได้รับความเชื่อมั่นจากพันธมิตรและเครือข่ายการดำเนินงานทั้งจากในประเทศและต่างประเทศเป็นอย่างดี ผมเชื่อว่าความเชื่อมั่นและความไว้วางใจระหว่างกันเป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญในการสร้างความร่วมมือและการขับเคลื่อนแผนงานและโครงการร่วมกันสู่ความสำเร็จเพื่อผลประโยชน์ร่วมกันอย่างเป็นธรรมและยั่งยืน ภาคการส่งออกมีบทบาทสำคัญต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศมาอย่างต่อเนื่อง รัฐบาลไทยทุกยุคทุกสมัยได้ดำเนินนโยบายการค้าที่มุ่งเปิดเสรีการค้าและการลงทุนกับต่างประเทศมาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ไทยได้ประโยชน์ทั้งด้านเศรษฐกิจและการพัฒนา โดยปีพ.ศ. 2563 ประเทศไทยเป็นประเทศผู้ส่งออกอันดับ 24 ของโลก และเป็นอันดับ 4 ของกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียน รองจากสิงคโปร์ เวียดนาม มาเลเซีย ด้านการนำเข้าประเทศไทยเป็นผู้นำเข้าอันดับ 23 ของโลก และเป็นอันดับ 3 ของกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียน รองจากสิงคโปร์และเวียดนาม ผมตระหนักดีถึงความสำคัญของการค้าระหว่างประเทศต่อเศรษฐกิจไทย โดยภาคการส่งออกมีบทบาทสำคัญต่อการกระตุ้นให้เกิดการผลิต การลงทุน และการจ้างงาน สร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่ผลผลิตจากภาคการเกษตร สร้างรายได้ให้แก่ผู้ประกอบการทั้งภาคการผลิตโดยตรง และภาคเศรษฐกิจที่สนับสนุนการส่งออก เกษตร ผู้ปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ให้มีรายได้เพิ่มขึ้น แรงงานที่ทำงานในภาคอุตสาหกรรม มีรายได้จากการทำงาน รายได้จากภาคการค้าระหว่างประเทศ นำไปหล่อเลี้ยงทุกภาคเศรษฐกิจไทยและทุกภาคส่วนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เศรษฐกิจไทยได้เผชิญกับวิกฤตมาหลายครั้ง ภาคการส่งออกถือเป็นภาคเศรษฐกิจที่มีบทบาทสำคัญในการพลิกฟื้นเศรษฐกิจไทยนำเศรษฐกิจไทยฝ่าฟันสู่ความก้าวหน้าได้ทุกครั้ง นับตั้งแต่ปลายปีพ.ศ. 2562 เป็นต้นมา โลกได้ก้าวสู่ภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด -19 ส่งผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจและสังคมอย่างรุนแรง โดยปีพ.ศ. 2563 เศรษฐกิจไทยหดตัวร้อยละ 6.1 เมื่อเทียบกับปีพ.ศ. 2562 ขณะที่เศรษฐกิจของประเทศคู่ค้าหลัก 16 ประเทศของไทยหดตัวร้อยละ -3 ส่งผลให้มูลค่าการส่งออกสินค้าของไทย พ.ศ. 2563 หดตัวร้อยละ 6.5 การหดตัวของภาคการส่งออกเมื่อผนวกกับจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยลดลง ส่งผลให้รายได้ที่ได้เป็นเงินตราต่างประเทศลดลงกำลังซื้อในประเทศหดหาย ซึ่งย่อมส่งผลกระทบต่อรายได้ภาคธุรกิจและภาค ส่งผลต่อเนื่องถึงรายได้ของประชาชนคนไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ วิกฤตโควิด -19 ถือเป็นความท้าทายสำคัญของภาคการส่งออกไทย ที่จะพลิกวิกฤตสร้างโอกาสในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยในระยะต่อไป ผู้นำของประเทศสมาชิกองค์การสหประชาชาติ รวมทั้งนายกรัฐมนตรีของไทย ได้รับรองวาระการพัฒนาที่ยั่งยืน ปีพ.ศ. 2563 วาระดังกล่าวได้มีการกำหนดเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยกำหนดเป้าหมายทั้งสิ้น 17 เป้าหมาย 169 เป้าประสงค์ เพื่อใช้เป็นแผนงานนำทางสำหรับการพัฒนาที่ยั่งยืนในอีก 15 ปีข้างหน้า ดังนั้นการค้าระหว่างประเทศในอีก 15 ปีข้างหน้า จะต้องคำนึง และให้ความสำคัญกับ การบรรลุเป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืน ทั้งนี้ จากผลการประเมินการบรรลุเป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืนล่าสุด ประจำปีพ.ศ. 2564 พบว่าการระบาดใหญ่ของโรคโควิด -19 ส่งผลให้การพัฒนาที่ยั่งยืน เดินถอยหลังในทุกพื้นที่ ผลการดำเนินงานตามเป้าหมาย การพัฒนาที่ยั่งยืนทั่วโลกลดลงเป็นผลมาจากอัตราความยากจน และการว่างงานที่เพิ่มขึ้น ในมุมมองของผม ผมเห็นว่าในทศวรรษหน้า การค้า การพัฒนาและการลงทุนระหว่างประเทศ นอกจากมุ่งเน้นการขยายตัวของการส่งออก เพื่อขับเคลื่อนการขยายตัวทางเศรษฐกิจ โดยภาพรวมแล้ว การค้าระหว่างประเทศ ต้องมุ่ง สู่การ บรรลุเป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืน ประกอบด้วยการส่งเสริม ผู้ประกอบการสตรี ให้เป็นผู้ประกอบการ ด้านการค้าระหว่างประเทศ การส่งเสริมการคุ้มครองแรงงานที่เกี่ยวข้องกับภาคการค้า ระหว่างประเทศให้มีคุณภาพการทำงานที่ดี ส่งเสริมให้ผู้ประกอบการขนาดกลางขนาด ย่อม ได้รับประโยชน์จากการเติบโตของตลาดต่างประเทศ การพัฒนาสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่นให้ได้มาตรฐานสากลเพื่อส่ง ออกสู่ตลาดต่างประเทศเพื่อนำ ไปสู่การกระจายรายได้ ลดความเหลื่อมล้ำ การต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และผลกระทบที่เกิดขึ้น โดยการส่งเสริมให้ผู้ประกอบการให้ความสำคัญ กับการ ดูแลสิ่งแวดล้อม ตลอด จนห่วงโซ่การผลิต และการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน การให้ความช่วยเหลือด้านวิชาการ แก่ประเทศเพื่อนบ้าน สร้างความเป็นหุ้นส่วน ด้านการพัฒนาร่วมกัน มุ่งสู่การค้า ระหว่างประเทศ ที่ได้ประโยชน์ร่วมกัน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ภายใต้แนวคิดพื้นฐาน ที่ให้ความสำคัญกับการบรรลุเป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืน การแก้ไขปัญหา จากวิกฤตโควิด -19 ที่ส่งผลกระทบ ทั่วโลก รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของบริบทการค้า และการลงทุนระดับโลก กระทรวงพาณิชย์ได้กำหนดทิศทางและแผนการดำเนินงานทั้งหมด 14 แผนงาน เพื่อให้หน่วยงานที่ ในสังกัดกระทรวงพาณิชย์ใช้เป็นกรอบในการดำเนินโครงการดำเนินงานประกอบด้วย โดยมีแผนงานที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานของสถาบัน ITD ได้แก่ แผนงาน เกษตรผลิต พาณิชย์ตลาด โดยใช้ยุทธศาสตร์ตลาดนำการผลิต การพัฒนาศักยภาพ ทางด้าน การตลาด ให้ภาคการผลิต ทั้ง SME และ Micro SME อบรมให้ความรู้ หาตลาด และเปิดโอกาสทั้งในประเทศและต่างประเทศ เร่งรัดการส่งออก ในยุค New Normal โดยการใช้นวัตกรรมใหม่ทางด้านการตลาดของกระทรวงพาณิชย์ ใช้แพลตฟอร์มที่มีศักยภาพของไทยและแพลตฟอร์ม ระดับโลก การเดินหน้าการค้า ชายแดน และการค้าข้ามแดนเชิงรุก ฝ่าวิกฤตโควิดและการเร่งรัดการเจรจาการค้า เพื่อขยายการค้าของไทยไปยังตลาดโลกในทุกรูปแบบ การจัดตั้งกองทุน FTA เยียวยาผู้ได้รับ ผลกระทบอย่างเป็นรูปธรรม การขับเคลื่อนแผนงานของกระทรวงพาณิชย์รวมทั้งการขับเคลื่อน แนวคิด ใหม่ด้านการพัฒนาจำเป็นอย่างยิ่งที่หน่วยงานภาครัฐ ภาคธุรกิจ ภาคประชาชน ต้องร่วมมือกันอย่างจริงจัง ร่วมเล็งเห็นผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง รวมทั้งต้องกำหนดแผนงานและโครงการอย่างสอดประสานกัน เพื่อสร้างพลัง ร่วมสู่ความสำเร็จ โดยมีเป้าหมายสุดท้ายคือ การกินดีอยู่ดี อย่างเท่าเทียมกัน ของคนไทยทุกคน การพลิกฟื้นเศรษฐกิจ และสังคมไทยภายใต้วิกฤตระบาดโควิด -19 สู่ความยั่งยืนนั้น ทุกภาคส่วนต้องเปิดวิสัยทัศน์ รับฟังมุมมอง ประสบการณ์ และข้อมูลใหม่ๆสร้างความร่วมมือ เพื่อผนวก ผสมผสานกับความรู้ประสบการณ์เดิม นำไปสู่การสร้างกระบวนทัศน์ใหม่ เพื่อยกระดับศักยภาพการดำเนินงาน ต่อยอด สร้างความสำเร็จ ขับเคลื่อนภาคการค้า ระหว่างประเทศให้เป็นเครื่องมือสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ทั้งมิติการลดความเหลื่อมล้ำ การปกป้องสิ่งแวดล้อม และการสร้างนวัตกรรมใหม่ ในท่ามกลางวิกฤต และความท้าทายที่เกิดขึ้นทั้งในโลก ระดับภูมิภาค รวมทั้ง ความท้าทายจากการเปลี่ยนแปลงภายในประเทศ ผมเชื่อว่า ด้วยบทบาท และพันธกิจของ ITD จะมีส่วนช่วยสนับสนุนภารกิจของกระทรวงพาณิชย์ ได้อย่างมีนัยสำคัญ บทบาทแรกคือ การเสนอแนะ นโยบาย เพื่อให้การค้าระหว่างประเทศเป็นเครื่องมือเชิงนโยบาย ในการบรรลุเป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืน ทั้ง 4 เป้าหมายตามที่ผมได้กล่าว ตอนต้น บทบาทที่ 2 คือ การพัฒนาศักยภาพของคนไทย โดยเฉพาะผู้ประกอบการธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ให้ได้ประโยชน์ จากการเปิดเสรีการค้า และการลงทุนระหว่างประเทศ และบทบาทที่ 3 คือ การประสานความร่วมมือ กับองค์กรระหว่างประเทศ เพื่อ ร่วมกันพัฒนา ร่วม มือระหว่างประเทศและประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อร่วมกันพัฒนาการค้า และการพัฒนาระหว่างประเทศเพื่อประโยชน์ร่วมกันอย่างยั่งยืน ผมขอให้สถาบัน ITD ปฏิบัติงานอย่างมีกลยุทธ์ และความยืดหยุ่น มุ่งเน้นผลลัพธ์จากงานวิชาการแขนงต่างๆ รวมถึงผลลัพธ์จากการประชุมเชิงวิชาการระดับภูมิภาค เอเชีย เช่นครั้งนี้ และยกระดับ คุณภาพ การจัดประชุมให้เป็นเวที การประชุมสำหรับการสร้างผลงาน และสร้างผลประโยชน์ให้กับกระทรวงพาณิชย์และประเทศไทยต่อไป เพื่อประโยชน์ร่วมกันของคนไทย และคนในภูมิภาค บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดงาน Trade and Development Regional Forum 2021 Recharging Asia Inclusive Growth and Sustainable Development Amid Post Pandemic World ผมขอให้การจัดงานครั้งนี้ประสบความสำเร็จ ดังที่ท่านหวังไว้ ขอให้ผู้เข้าร่วมการสัมมนาทุกท่าน ได้รับความรู้ และมุมมองใหม่ เพื่อ นำไปใช้ประโยชน์ ในการทำงาน ให้มีประสิทธิภาพ มากยิ่งขึ้น ผมขอขอบคุณ หน่วยงานทั้งในประเทศ และต่างประเทศ สำหรับความร่วมมือในการจัดงานในครั้งนี้ ขอขอบคุณครับ